นี่ไงผมได้
มันตัดให้มันยาวหน่อยจะได้แม่ได้สามท่อนน่ะจะได้ใช้ได้สามครั้ง
อืม
ตัดสองท่อน
ไม่รู้เดี๋ยวไปวัดตัดเท่าเดิม
เราจะมารวมห้องที่เราชอบกันไปดูกันเลย ห้องครัวค่ะ ห้องครัวเป็นห้องที่เราแบบชอบมาก เพราะมันเป็นสีชมพูหวานแหวว แล้วก็ห้องต่อไปก็จะเป็นแบบ ห้องเนี้ยห้องครูใหญ่ แต่ว่าในนี้มันมีแต่นักเรียน
กุ้งตัวเล็กด้วย
แล้วเราก็ชอบห้อง
กุ้งแปดตัวเองแม่
พยาบาลมาก เดี๋ยวไปดูห้องต่อไปกันเลย
เปล่าดูกุ้ง คือรอยงอมันนะไม่ได้วัดนะ
แล้วก็ห้องนี้เลยเป็นแบบ
มันงอเก่า ก็แสดงว่าได้อีกสามครั้งนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปยัง
ห้อง
ตัดแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหมดคมนั่นไงอันตัดของหนักอยู่นู่น
ไหน
นู่นไงดำๆอันใหญ่เนี่ย
ไม่เอาหนูไม่ใช้อันนั้นหนูไปตัดอะไรไม่รู้หนูเคย
ห้องนี้
อันนี้
เดี๋ยวมันจะหมดคมอ่ะดิเอาคัตเตอร์ตัดมาตัดให้
แล้วก็ห้องต่อไปกันเลย
เดี๋ยวกรรไกรยังไม่คมนะ ตามใจ
ห้องอาจารย์ เราแบบมันเหมือนแบบฉากเนี้ยแบบขโมยแบบ อันเนี้ยแบบเอาไว้ดู อะไร แบบเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะไป ดูห้องต่อไปกันเลย ห้องเพลงนี่ห้องเพลง เผื่อเราแบบอาจจะมาแบบมาร้องก็ได้
ตัดแล้วเป็นหิวอะน่ะ
โอเคมีกีตาร์ด้วย แล้วก็แบบมีห้องไหนต่ออีกนะ ห้องสมุด ห้องผอ.กับห้องครูใหญ่นี่มันก็แบบเหมือนกันเลยนะ ไม่เหมือนกันที่ตรงเนี้ย มีแบบมีเป็นดาบ มีดาบมีดาบมีดาบ ก็น่าจะมีประมาณนี้ เราอาจจะมีอีกนะเป็น EP 2ก็รอติดตามนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ